ขณะที่เมืองไทยเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องทุนสีเทานะคะการชักชวนให้ลงทุนอย่างผิดกฎหมายโดยเฉพาะในรูปแบบล่าสุดก็คือการชักชวนให้นักลงทุนลงทุนในการซื้อขายเงินดิจิทัลค่ะและพบว่าก็ได้มีการกระทำในรูปแบบหลอกลวงนี้เกิดขึ้นทั้งในสหรัฐในอังกฤษรวมถึงในประเทศไทยด้วยนะคะรูปแบบการลงทุนก็อาจจะทำให้นักลงทุนหลงเชื่อได้ง่ายๆถ้าไม่ได้ตรวจสอบให้รอบคอบคุณนริศราคินิมานได้รวบรวมข้อมูลเพื่อมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะรูปแบบที่ว่าที่อาจจะซับซ้อนแล้วทำให้คนหลงเชื่อได้ง่ายๆเนี่ยคืออะไรคะ
ที่บอกว่าซับซ้อนแล้วก็คนหลงเชื่อได้ง่ายๆนะคะคือการสร้างเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาค่ะคุณณัฐฐาคะตำรวจบอกว่าวิธีการไม่ซับซ้อนเลยค่ะแต่จากข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกค่ะว่าตอนนี้พบการกระทำความผิดแล้วก็ผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อจำนวนมากอย่างที่คุณณัฐฐาบอกว่าทั้งสหรัฐอเมริกาอังกฤษจีนรวมถึงที่ประเทศไทยค่ะมูลค่าความเสียหายไม่น้อยกว่า 10,000 ล้านบาทนะคะโดยรูปแบบนี้เขาเรียกว่า hybrid scam ค่ะพาคุณผู้ชมไปรู้จัก hybrid scam กันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เราต้องนำมาเสนอในวันนี้นะคะเพราะว่าถูกหลอกมากมายเลยค่ะรูปแบบของ hybrid scam นะคะกลุ่มของผู้ที่หลอกลวงนะคะเขาจะเข้าไปในกลุ่มนักลงทุนค่ะแล้วก็หาเป้าหมายต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้นักลงทุนนั้นลงทุนในเว็บไซต์หรือว่าแพลตฟอร์มดิจิทัลที่สร้างขึ้นมาเองโดยเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาเองนะคะก็จะมีข้อมูลต่างๆสร้างความน่าเชื่อถือเมื่อเหยื่อหลงเชื่อแล้วนะคะก็นำเงินโอนเข้าไปในบัญชีดิจิทัลนะคะจากนั้นค่ะก็จะถูกนำมาไปใช้แล้วก็นำไปสร้างมูลค่าทรัพย์สินของตัวเองค่ะโดยมีมูลค่าความเสียหายมากกว่า 10,000 ล้านบาทเลยนะคะโดยผู้เสียหายนั้นก็พบทั้งสหรัฐอเมริกาอังกฤษรวมถึงที่ประเทศจีนแล้วก็ไทยด้วยค่ะ ทรัพย์สินที่ ได้นะคะก็จะถ่ายโอนหรือว่าเรียกว่าการฟอกเงินเป็นอสังหาริมทรัพย์เช่นห้องชุดมูลค่า128ล้านบาทบ้านหรูหลายหลังค่ะจากข้อมูลที่พบหลังจากที่ได้เงินมานั้นขบวนการนี้จะฟอกเงินทันทีคือการถ่ายโอนไปยังชื่อคนอื่นแล้วก็ซื้อทรัพย์สินต่างๆในนามนิติบุคคลที่จดทะเบียนเป็นบริษัทค่ะ
การซื้อก็คือลักษณะการฟอกเงินอย่างนี้คือการซื้อหมู่บ้านจัดสรรที่มี ลักษณะคือบ้านหรูเนาะบ้านหรูมีมูลค่าเมื่อวานเนี่ยก็มีมูลค่า70ล้าน40กว่าล้าน50ล้านนะครับลักษณะ แผนธุรกรรมก็คือในหมู่บ้านนั้นจะมีการรวมกลุ่มมาซื้อเป็นกลุ่มๆอย่างเช่นบ้านที่เราตรวจค้นเนี่ยก็จะพบว่ามีบริษัทที่ใช้ชื่ออย่างเงี้ยในลักษณะเนี่ยประมาณ14หลังที่นอกเหนือจากผลการตรวจค้นเนาะ
ถ้าดูจากพฤติกรรมก็ดูเหมือนกับว่าจะเข้ามาอย่างถูกกฎหมายนะคะแต่ว่าอาศัยช่องโหว่แล้วก็เกิดพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายขึ้นใช่ไหมคะคุณนริศราคะ
ใช่ค่ะคุณณฐาคะจำคดีตู้ห่าวได้ไหมคะนั่นแหละค่ะรูปแบบการเข้ามาเหมือนกันเลยค่ะคดีตู้ห่าวอาจจะทำผิดในเรื่องของยาเสพติดนะคะแต่ว่าในคดีนี้ค่ะทำผิดในเรื่องของการหลอกลงทุนเงินดิจิทัลค่ะไปดูรูปแบบของการเข้ามากันอีกครั้งนะคะรูปแบบการเข้ามาของกลุ่มนี้นะคะจะเข้ามาในรูปแบบทั้งนักท่องเที่ยวเองก็ดีหรือว่าวีซ่าของนักลงทุนหรือว่าวีซ่านักเรียนนะคะซึ่งตรงนี้จะใช้ช่องว่างเมื่อเข้ามาแล้วก็จะติดต่อคนไทยค่ะเพื่อเปิดเป็นบริษัทโดยเป็นบัญชีม้านะคะโดยมีอัตราส่วนประมาณคนไทย 51% คนจีน 49% แต่ว่าลับหลังนะคะก็มีการทำสัญญาโอนลอยโดยโอนหุ้นจากคนไทยมาที่คนจีนทั้งหมดค่ะเมื่อจดทะเบียนเป็นบริษัทแล้วนะคะเขาก็ใช้ชื่อบริษัทหรือว่านิติบุคคลนี้แหละค่ะไปซื้อทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านที่มีราคาสูงรถหรือว่าทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะคะด้วยวิธีการฟอกเงินค่ะซึ่งตรงนี้นะคะทางตำรวจก็ระบุค่ะว่าพบมูลค่าหลายล้านบาทเลยทีเดียวค่ะสิ่งที่ต้องมองหลังจากนี้นะคะก็คือการจดทะเบียนบริษัทนั้นต้องรัดกุมหรือไม่ค่ะการขออนุญาตวีซ่าการตรวจสอบเงินดิจิทัลรวมถึงการโอนเงินข้ามประเทศการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่เป็นนอมินีเพราะว่าพบการฟอกเงินผ่านทรัพย์สินต่างๆภัยไซเบอร์นะคะลักษณะเป็นปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นในไทยตอนนี้ก็คือการหลอกซื้อของหลอกทำงานหลอกลงทุนและ call center ข้อมูลเชิงสถิติตั้งแต่ 1 มีนาคม 2565 จนถึงมิถุนายนในปีนี้นะคะมี 280,000 กว่าคดีในประเทศไทยค่ะขณะที่ภาพรวมของอาเซียนค่ะโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็เป็นภูมิภาคที่มีภัยคุกคามมากและมีความพยายามในการเจาะเข้าระบบมากขึ้นค่ะ มีข้อมูลที่น่าสนใจด้วยกันนะคะไปดูภาพกราฟิกพร้อมกันนะคะ Kaspersky บริษัทผลิตซอฟต์แวร์สำรวจพบการโจมตีทางออนไลน์ต่อธุรกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพิ่มขึ้นข้อมูลนี้เปิดเผยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาระบุว่าในปี 2565 ค่ะสามารถนับการขยายตัวของภัยคุกคามทางเว็บไซต์ก้าวกระโดดถึง 45%จากภาพจะเห็นนะคะว่า 4 ประเทศในภูมิภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเพิ่มขึ้น 197% ไทยเพิ่มขึ้น 63% อินโดนีเซียเพิ่มขึ้น 46% และฟิลิปปินส์เพิ่มขึ้น 29% มีเพียงเวียดนามประเทศเดียวค่ะที่อัตราส่วนนั้นลดลงค่ะ รูปแบบการฉ้อโกงในประเทศไทยนะคะถ้าเป็นการฉ้อโกงทั่วไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มทุนจีนค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสแกมเมอร์นะคะก็จะเป็นกลุ่มไนจีเรียซึ่งทางสหรัฐอเมริกานั้นก็จับตาดูอยู่เช่นกันค่ะแล้วก็พบว่าในขณะนี้นะคะรูปแบบของภัยไซเบอร์นั้นกลับเข้ามาวนลูปเดิมมากขึ้นค่ะคุณณฐามีการส่ง SMS ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็หลอกให้โอนเงินตอนนี้ตำรวจ ฝากประชาสัมพันธ์ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยค่ะ
นักลงทุนก็ต้องพยายามระวังอย่างมากนะคะ อย่าหลงเชื่อกับการหลอกลวงให้ลงทุนในรูปแบบนี้ ซึ่งก็เป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ในโลกยุคดิจิทัลค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณคุณนริศรามากค่ะ